ตัวกลางคือเกียร์หลัก เข้าเกียร์แล้วใช่ไหม
ยัง
ลง แล้วโอเค ปล่อยคลัตช์ นั่นไง
อุ้ยอุ้ย เออเอา
คันเร่งเหยียบเลย นั่นแหละ ไปแล้วครับ
ตรงนี้ ไปแล้วไง
นั่นล่ะ มานี่
เอ๊ะเอ๊ะ
เป็นไงบ้างครับ
เลยนี่เกียร์เดินหน้า
ก็ขับง่ายค่ะถ้า รถไถ ถ้าผู้หญิงขับได้ยังไงก็
นี่เกียร์สอง
ใช้งานสะดวกครับใช้งานง่ายใช้งานง่าย
ทุกๆท่านก็ขับได้ใช้งานสะดวกใช่ค่ะใช่ขับง่าย
สำหรับคูโบต้านะครับ สำหรับคูโบต้าก็ใน
ไปแล้ว
ระบบการใส่เกียร์ ก็มันจะคล้ายๆกับเหมือนรถเกียร์ออโต้เนาะ
ไปเลย
พูดถึงว่า ก็แค่ใส่เกียร์เดินหน้าเกียร์ถอยหลังแล้วก็มันจะมีระดับเกียร์ให้ทั้งหมด8ระดับนะครับเกียร์หลัก4แล้วก็มี low high นะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้นะครับรถบิวปรับสภาพให้ใหม่ทั้งคันนะครับก็ถือว่าเอาไปก็ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับเอาไปก็เติมน้ำมัน ลงลุยงานทำเงินได้เลย คูโบต้า L4708 คันนี้ ขนาด47แรงม้าเครื่องยนต์4สูบ8เกียร์เดินหน้า4 8เกียร์ถอยหลังนะครับเป็นเกียร์ paddle คันนี้บิวทั้งคันยางใหม่4เส้นเอาไปเลย 390,000 บาทนะครับ อุปกรณ์3ชิ้น
ราคานี้ยังมีของแถมเหมือนเดิมไหมคะ
ของแถม5รายการมีให้เหมือนเดิมครับมาแล้วครับมาแล้ว
เดิมเลย
ส่งฟรีไหมคะ
ส่งฟรี300โลครับผมรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับสำหรับ FC ท่านใดสนใจต้องการรถจบๆไปใช้งานฝากหนึ่งคันครับ L4708 คันนี้ถือว่า โอ้โหไม่ต่างกับรถใหม่ครับ เช็คระบบ เครื่องนี้เดิมๆอยู่แล้ว
เลยหักซ้ายหักซ้าย
นั่นไงมาแล้ว มาแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้น
วงสวิงก็แคบมาก
ไป
แคบ
เวลาเลี้ยวคือปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
อ้าวปวดขา
เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง
พี่เขารู้ไหมล่ะว่าเบรกอยู่ไหน
จะเหยียบคันไม่ลงคันมันแข็ง
ดู
อ๋อ
จะเหยียบคันไม่ลง คันมันแข็ง
ไม่มีแรง
ยังไม่มีแรงไม่มีแรง
โอเค
ไม่มี
ก็ประมาณนี้ครับเป็นไงบ้างครับขับรถไถครั้งแรก
นะคะ
รู้สึกว่า มีความตื้นตันอกตื้นตันใจไหมครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ ขับยากกว่าขับรถแห่อีกค่ะ
นะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันรอบๆคันนะครับ สำหรับคันนี้ก็ นี่ครับ เช็คจากข้างหน้ามาเลยข้างหน้าก็ น้ำเดิมๆนะครับ เครื่อง ดูเดี๋ยวเปิดมาน้ำดู เครื่องเดิมครับ ปั๊มเดิม ชุดคาหน้าเช็คเรียบร้อย เล็บไปอะไรน้ำมันเครื่อง ดูอะไรน้ำมันเครื่อง โอเค
ได้ขึ้นแล้วไม่อยากลงไหนล่ะ
มาดูชุดท้าย มาดูทางท้ายหน่อยนนท์ ไอเข้าเกียร์ตัวสีเหลืองๆให้ป้าหน่อย
เนี่ยไปดูให้หน่อยลูก
ตัวสีเหลืองๆPTO แผ่นวีด คันนี้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ
PTO ไม่ต้องเหยียบคลัตช์มันก็ติดเหรอ
หน้าหลังโรตารี่ ส่งฟรี300โล
เมื่อกี้ทำไมพี่นนท์บอกว่าให้เหยียบคลัตช์อะ
แล้วแต่คน
เหรอ
โอเค
ถ้ามันอยู่
ยังไงก็ ต้องข
อ๋อ
เหยียบคลัตช์ถ้ามันไม่มีหาง
อกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรไทยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศทุกท่านนะครับที่ให้ความสนอกสนใจนะครับสินค้าของทางบริษัทนะครับ หรือ ว่าวิดีโอ ที่แนะนำไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผมสำหรับวันนี้ ฝากด้วยกัน LC 708 390,000 บาท อุปกรณ์3ชิ้นนะครับส่งฟรี300โลของแถมพิเศษอีก5รายการเหมือนเดิมนะครับได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เอาลูกเอาลงหน่อย
โอเค